ไหร่ครับ
สององค์250,000ได้ไหม
หนักกว่าเดิมอีกแล้วเนี่ยหนักกว่าเดิม องค์หนึ่งได้หลักหมื่นเองใช่
คุณบอยเนี่ยนะคุณบอกตรง
แล้วของเจ้เขาดูยังอ่ะ ดูยังตรงนี้ของเจ้เขาดูยัง เอ้า แล้วมึงไม่บอกเลย ไม่รู้ขายได้เท่าไหร่ <laughs> พระแท้แน่ไม่รู้ราคาเลยครับหลวงปู่ชอบ พระแท้แน่นอนครับไม่ทราบราคาเลยไม่เคยซื้อเลย ไม่เคยเล่นเลยครับรุ่นนี้ เล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็นไม่รู้รุ่นไหน สวัสดีครับสวัสดีครับเคยมาปล่อยผมใช่ไหม แต่เมื่อวานมีคนส่งมาตั้งหลายคนอ่ะ หลายแอปอะไร
มันมี3ช่องทางก็เลยไม่แน่ใจ
ส่งสามอันเลยใช่ไหม
ก็เลยไม่แน่ใจไหนกลัวเป็นมิกไงคะก็เลย
กลัวเป็นมิตร ส่งมาทุกอันเลยผมยังงงได้สรุปคนนี้คือใครกันแน่วะแล้วสรุปมีตัวตนหรือเปล่ามาสามช่องเลย พ่อปานนี่พ่อปานทั้งนั้นเลย แต่เก๊หมดเลย
องค์นี้พระอะไร เนี่ย เขาจีบเราต้องมีเดี๋ยวเขาเอามีปลาก็อยู่ เขาเก็บไว้ เออไม่มี
สามองค์นี้กี่บาทฮะ ให้เฮียดูสามองค์ ดูนี่ฮะ
ลอง ก็เลยรับมาหน่อยวันนี้
อันนี้มันเป็นหนุมานเปื่อยมันไม่ใช่ทรงเครื่องอ่ะ โอ้ยเอา โอ้โห ใจร้ายจังเลย
ว่าไม่
ไม่เหมือนกัน
คนละองค์ค่ะนี่มีคุณบอยอยู่ในนี้ยังมีอีก
องค์นี้ดีองค์นี้ดีกว่านี้เพราะว่าให้เราสังเกตตรงนี้ เส้นตรงที่โค้งเข้ามาเนี่ย เขาวิ่งตรง เห็นไหมเส้นไอ้ตรงเนี้ยให้วิ่งตรงแต่ขององค์เนี้ย เขาเว้าขึ้นไปผมถ่ายรูปโทรศัพท์อยู่ไหนวะเอาโทรศัพท์ ถ้านี้เว้าขึ้นมาเป็นพิมพ์หนุมานเปลือย
อ๋อเหรอคะ
อันนี้เขาเรียกทรงเครื่อง
เนี่ยแหละที่ยังอยู่ที่บ้านยังไม่ได้ตั้งใจมา
เห็นไหม
อืม
อันนี้ตรง อันนี้เว้าขึ้นมา
อืม
อันนี้ถูกอันนี้แพง
อ๋อ
สีเนื้อก็ไม่เหมือน
ไม่ใช่แล้วก็ตัวพระเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเปลือย เปลือยคือไม่มีเครื่องราชแบบไม่ทรงเครื่องอันนี้เปลือยถ้าเว้าเมื่อไหร่เป็นเปลือย
อ๋อ อืม
ส่วนตรงนี้ก็ฝนหมดเลย ฝนหมดเลย ดีแท้แน่ โอ้พวกนี้ถูกมาก พวกนี้ไม่เอาซองนี้เท่าไหร่
สององค์ คุณบอยสององค์ใช่ป่ะ
อันนี้เขาบอกของอาอีเขาอยู่ในรถ
โอ้ ดานหมดเลย ของคนเมื่อกี้เหรอใช่ที่มาขายเมื่อกี้เหรอ
ของอีกคนหนึ่งของอาอี
ลองชั่งดูนี่มันดานหมดเลยนี่มันโดนแดดจัดอะ
คุณบอยค่ะรบกวน
แต่อันนี้จะแต่อย่างเงี้ยจะราคาดีกว่าตัวเมื่อกี้หน่อย อันนี้ผมซื้อ 25,000
คุณบอยค่ะ นี่จะมีปากกาแต่ยังไม่ได้เอามา
อันนี้ไหม
รอยเลื่อน
นี่เองอย่างนี้อย่างนี้ดีอันนี้ดีอันนี้จะแพง
เนี่ยประกาศ
ตัวนี้จะแพง
ประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้ตัวนี้หลักแสน
เหรอคะ
ของนี้หลักเฉพาะพระหลักแสน
คุณรอยเลื่อนมันมีอีกหลายองค์แต่ว่าวันนี้มันไม่ได้ตั้งใจ
อะไรหล่นเอ่ย ไม่ใช่พระเนาะ
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้เขามีของดีเนี่ยเขาอยู่อยุธยาเหรอ
ก็ฟ้า
เจ้าของหลวงพ่อกันน่ะ
ของเขากันของอยู่ที่คุณบอย
จำได้อ่ะที่ แต่ก่อนคุณบอย
ลงสี
เสถียรเสียนสุด
เรียกสุด
ลงสี
คุณเสถียรสุด
เสถียรสุดที่ปล่อยคุณน่ะ
อ๋อ
ไปเอาที่ป่า
หลวงพ่อกันน่ะของป้าไงจำได้ป่ะ
ตอนนั้นคือนี่คือ
เนี่ย
ลูกสาว
ใช่ค่ะ
ลูกสาวเจ็กกระโปกอ่ะ
ลูกสาวคุณเสถียรเหรอ
ไม่ใช่ลูกสาวมือแรกเลยอ่ะ
ไม่ใช่ มือแรกเลย
พระองค์แรกที่ไปจากป้า
คุณเสถียรไปที่บ้านป่า
คุณเสถียรเอาไปเอา
อ๋อนี่ไม่ใช่ คือคุณเสถียรไปเช่าที่บ้านเราอ๋อตกใจหมดเลยนึกว่าเป็นลูกสาวคุณเขาไม่มีลูกหรือเปล่า
เนี่ย
แต่ผมเคยไปเช่าหลวงพ่อกันกับคุณพ่อ ไปเช่า
ตอนนี้อยู่ที่คุณบอยเห็นปะ
อ๋อพ่อกันอยู่ที่ผมอ๋อโอเค
ยังอยู่ไหมคะ
งงละ ไม่อยู่แล้วของคุณเสถียรตอนนั้นขายไปล้านกว่าบาทเอง
หรอ
หลวงพ่อกันวัดพระญาตินะ
ล้าน องค์นั้นอยู่ในหนังสือหน้าปกของเล่มหนึ่งของผม
เนี่ยถ่ายมาให้รูปเหมือนกัน
ไหนอันไหน
อยู่ในรูป
ตอนแรกนึกว่าเป็นลูกสาวคุณเสถียรตกใจหมด
คุณบอยมีพวกพระบูชาด้วยไหมคะ เนี่ยจะมีประกาศทุกพระปล่อยไปแล้ว
เอาไปเปิดถูกกัน
แต่เปิดหลวงพ่อกันนะหลวงพ่อกัน
นี่คุณบอยเป็นรูปเก่าที่ป้าถ่ายไว้
อันนี้ยังไม่เอา
ค่ะ
ระวังชนกันนะระวังชนกันนะระวังชนกันนะ
เคยอยู่กับคุณบอยไม่ใช่เหรอ
โอ้โห รูป สีซีดมากเลยดูไม่ออกเลยอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอจ้ะ
น่าจะเป็นเหรียญเดียวกันนะแต่มันโอ้โห
ใช่ใช่ใช่
ใช่คุณเสถียรไป
มันเก่ามากนะรูปที่พี่ถ่ายมาเนี่ย
มันเป็นเก่าแล้วอะ
รูปเก่าแบบเก่าจริงๆเลยอ่ะ
ตอนพี่
ตอนนั้นประกวดได้ไง
ยังเล็กๆอยู่เลยอะ
นี่ชื่อคุณพ่อเหรอ
ภาพสมัยก่อน
เนี่ยป๋าเคยถ่ายรูปคุณบอยด้วยที่อยู่ท่าพระจันทร์
คุณบอยก็เคยเจอเคยทัก
ตอนนั้นอาเจก
คงจำไม่ได้แล้วแหละเพราะเจอคนเยอะ
ถ้าจำไม่ได้จริงๆแต่ปัจจุบันหลวงพ่อกันไม่มีแล้ว มีเหลือไหม
ก็ยังมีพวกเหรียญ
เหรียญสวยไหมเอาคือตอนนี้พ่อกันมีเยอะมีจำนวนการสร้างเยอะ 3,000 องค์ แต่ตอนนี้ต้องดูว่าสวยหรือไม่สวยเฉพาะอยู่ที่ผมตอนนี้มัน20 องค์ได้มั้ง แต่สภาพไม่สวย ถ้าสวยเลยขายได้เลย20 กว่าล้าน แบบในองค์ในรูปอย่างนั้นนะตอนนี้ปัจจุบัน20 กว่าล้านต้องเป็นสีทองหมดเลยแพง แต่ถ้าผ่านการใช้มาถูกเลย
อันนี้ประกวดพระประกวดไม่ได้
บอยแล้วก็ยังมีจะค่อยมาค่ะมีอีกเยอะ
ไม่เป็นไรเอาพี่สบายใจเอาที่อยากขายอย่างเดียว ถ้าองค์ไหนอยากปล่อยผมเอาแต่สององค์นี้ก็แท้เพียงแต่ว่าเขาฝนขอบหมดเลยสิ แล้วตลับทองไปไหนอะ แยกขายไปแล้ว
ไม่ได้
โดน ลูกน้อง
จะเล่าประวัติให้ฟังพระองค์เนี้ย
เนี่ยองค์เนี้ย
โดนลูกน้องขโมย
แม่บ้านขโมยไปไม่ขโมยตลับไปทั้งองค์เลย
ตลับ ขโมยพระไปด้วย เอา
เอาทองออก
ก็เลยไปได้แค่ไม่ถึง5 วันนะ ก็เลยไปบอกหลวงพ่อปานที่วัดบอกหลวงพ่อยังไงกันเนี่ย
นะ
ได้คืนเลย
บอกหลวงพ่อยังไง
ตำรวจมา
บอกว่ายังไงเนี่ยหายไปแล้วนะ
เอาไปหาหลวงพ่อปาน
ไปวัดหลวงพ่อปาน
ไปว่า
ไปหาหลวงพ่อปานวัดบางลำโพ
บอกว่าให้ได้
ไปบอกรูปหล่อท่าน
ไปบนได้ค่ะ
ไปบ่นให้ท่านฟัง
พอวันรุ่งขึ้นปุ๊บ พอวันรุ่ง
กี่
งง
ขึ้นปุ๊บมันโผล่ทางเฟซเลยนะ
วันเองนะคุณบอย ตำรวจเอามาให้ที่บ้าน
ตำรวจก็เลยไปเอาได้เพราะว่าเราพระเรามีพระเรามันไม่เหมือนใครไง
บางทีไปแจ้งความไว้
ได้แต่พระทองหาย
ใช่
โอเค
ก็ปล่อยช่างมัน
อะไรยังได้พระคืน
แต่เนี่ยตอนเลี่ยมมันเป็นอย่างนี้คุณบอยเลี่ยมที่ริมกุ้ยหลี
ใช่เมื่อกี้เห็นอยู่ในนึง เห็นอยู่ในกรอบยังมีอยู่ในกรอบอยู่
ริม
แท้แต่ยังไม่นิยมเลยอ่ะ
เลี่ยมที่บางลำพูริมกุ้ยหลีอะ
ทิมกุหลีตรงบางลำพู
บางลำพูป้าเขาเลี่ยมที่นี่หมดอะพระ
ใช่กับอีกร้านหนึ่งร้าน
แสงเพชร
แต่งฟ้า
แสงฟ้าแสงฟ้า
แสงฟ้าแสงฟ้าแสงเพชรอะไรก็ไม่
อาเจกแต่งฟ้าแกก็ไปหาป้าบ่อย
คืออันนี้เขากระเทาะบินอะ
คุณบอยไม่ได้
ก็นั่นน่ะสิ
องค์หนึ่งหลักหมื่นเอง ใช่ครับ แต่ถ้าไม่ฝนเลยองค์แสนกว่าบาทแต่อย่างนี้ไม่แพงอยู่แล้ว มันไม่ได้ทรงเครื่องแบบองค์นั้นไง ถ้าอย่างนั้นองค์เป็นแสน จริงๆไม่โกหกแล้วนี่ดู บินหลังอีก แล้วข้างฝนหมดเลยทั้งมุมทุกมุมเลยอันนี้ยังไม่เอาครับ
เท่าไหร่นะ
พี่เอาเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เป็นหลักแสนน้อยนิดนึงนะคุณบอย
ใส่ไม่ได้เลยใช่ครับ ซื้อไปก็ขายไม่ได้ เดี๋ยววันไหนผมว่างผมจะเอามาโชว์ให้ดูมั่งว่าหลวงพ่อปานผมมีเป็นร้อยองค์ แบบเนี้ยอย่างเงี้ยทุกๆพิมพ์รวมเป็นร้อย
อย่างนี้ของคุณบอย
เอาเนี่ยผมโอเคลืมโทรศัพท์ตัวเองเลยทีนี้
พอแล้วอันนี้ล่ะคะ
อันนี้คุณบอยว่าเท่าไหร่อ่ะของคุณบอยถ้าจะให้
อ่า
องค์เนี้ยเอาจากปากสิ
ขององค์เนี้ย
เอาพี่บอกดีกว่าไหม
มันไม่ตรงกันอยู่แล้วนี่
บอก
เอา
บอกก็ต้องบอก
90,000
ใช่ไหมล่ะถ้าให้บอก
บอกได้เดี๋ยวผมต่อเราเท่าไหร่สององค์เท่าไหร่พี่เอา
ก็ใช่
ไม่เป็นไรเอาเท่าไหร่เดี๋ยวแกะดูองค์หนึ่ง
แกะดูก่อนได้ค่ะ
ไอ้โก้มาแกะหน่อย เนี่ยทั้งหัวหน้าหลังเลยฮะ ปกติแล้วรุ่นเนี้ยมันจะมีบล็อกแตกด้านข้าง มันเป็นตำหนิที่แม่พิมพ์ เวลามีบล็อกแตกเนี่ยเขาจะนิยม แต่อันเนี้ยเขาฝนจนไม่มีบล็อกแตกให้เห็นแล้ว แล้วหัวบนกระเทาะอีก องเดียว
แต่นี้ก็อยู่บนคอเราที่40 ปีนะ
แต่พอเป็นฝนเองเป็นอย่างนี้หมดเลยอะ
พอนางนั่นเขาเอาไปขายถึงได้เห็น
นางนั่น นางนั่น
นางนั่นสิ เอาไปเยอะ
ขโมยเยอะเลยเหรอ
แหวนพงแหวนเพชร
ไหวของน้องเคยห้าองค์
โอ้พระของน้องเคย
ดีมีรูปถ่ายยังตามกลับมาได้ อยู่ตรงนี้เลยครับ อิ่มแล้ว พาพี่เจไปกินข้าวมาเหรอ
พระที่แจก เยอะแยะ
อ๋อ
แต่ว่า
เคยเอา
เอาให้ดู
พระบางอย่างเป็นพระกล่องก็มีราคานะ ใช่ครับ ผงใหม่อีก ผงอะ
บอยมองหน้าแล้วยิ้ม
ลองดูตรงนี้ ทะลุเข้าไปเลยลองถ่ายรูปไปดู <laughs> คือมองด้านหน้าดูสภาพใช้ได้นะ
คือตำหนิแรงไป
คือเจ้ไม่ได้ทำหรอก ดูเลย ทะลุเข้าไปเลย
มาอย่างนี้เลยที่ฟ้าอยู่
<laughs> มันมาอย่างเงี้ยทะลุเข้าไปเลย
ยังไม่ปล่อยกันยังไม่ปล่อย
คุณบอยให้ด้วย
เอาแล้วแต่พี่บอกเลยสององค์เท่าไหร่เอาผมง่ายอยู่แล้ว
ค่ะ ไม่ไปแล้ว
เท่าไหร่ครับ
สององค์250,000ได้ไหม
หนักกว่าเดิมอีกเหรอเนี่ย หนักกว่าเดิม องค์หนึ่งได้หลักหมื่นเอง ใช่
คุณบอยเนี่ยนะคุณบอกตรงมีคนเคยมา ไม่
พูดตรงๆเลยเออ
ใช่ว่าอัพนะ
มันมาบอก
อ่ะ
ให้350,000ตอนเมื่อหลายปีแล้วนะ
ไม่เป็นไรองค์นี้ไม่เอาองค์เดียวเท่าไหร่
เออ
เอาองค์ที่ไม่มีคนให้ราคาเนี่ยแหละ
อันนี้ของใคร
นี่ของหนู
ไม่ละองค์นี้คุณบอยตีเท่าไหร่
แล้วคุณบอยให้เราบอก
ไม่เป็นไรแยกองค์เท่าไหร่เอาสบายใจ ผมเช่าอยู่แล้วล่ะถ้าถูกใจกัน เช่ามาตอนนี้ก็ไม่รู้จะขายใคร อาศัยใจรัก
บอย15ได้ไหมอ่ะ ถ้าคุณบอยให้บอกก็เลย
เออให้บอก
เมื่อกี้พี่บอกผมเท่าไหร่นะองค์นี้ 90,000
25 คือหมายความว่า สององค์250,000
โอ้โหผมว่าองค์หนึ่งขายได้หลักหมื่นเองนะ
เหรอ
ใช่ไม่เป็นแสนนะฮะ เป็นแสนต่อเมื่อเป็นพิมพ์หลักนั่นดูองค์นี้ทะลุหลังองค์นี้บิน
แล้วไก่พวงพระไก่หัก
ไก่พวงองค์หลายแสน ไก่พวงองค์หนึ่งหลายแสน
อันนี้ก็หางพวงใช่ป่ะคะ
อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่นี่5 เส้น
ห้าเส้นเออใช่
โอ้โหนี่ถ้าไก่พวงผมซื้อพี่แล้ว
อืม
ถ้าไก่พวงผมซื้อพี่เลยผมไม่ต่อพี่เลย แถมให้ราคาเพิ่มขึ้นด้วย เอามาไหมไก่พวงมาเอามา
ยังไม่เอามาเดี๋ยวค่อย วันนี้ก็บอกคุณบอยว่าเออ
ถึงว่าเอาไก่พวงมา
เป็นเพื่อน คุณบอยสององค์สองได้ไหม
โอ้โหเดี๋ยวนะอันนี้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวดูให้แป๊บหนึ่งนะ โอ้โหมัน
เขามันไม่รู้
ไม่ไหวอ่ะนี่ขายได้ไม่กี่
ไหวเท่าไหร่ ไม่ต้องเกรงใจมองหน้ากันแล้ว
เดี๋ยว
เกรงใจ
ก็เราบอกยังไม่เกรงใจคุณบอยเลยคุณบอยจะต้องเกรงใจ
อืม
ขนาดนั้น
130,000แล้วกันเอา
องค์ทั้งหมดเนี่ยเหรอ
เจ๊บอกผม200,000นะ องค์เนี้ยผมต่อเจ๊70,000
อืม
อันนี้60,000ผมว่าง่ายมากเลยฮะ องค์เนี้ยข้อติเขาเยอะมากเลย แต่ถ้าไม่ติเลยนะองค์เนี้ยดีกว่าองค์นี้อีกนะ
พอแกะกรอบมาเราถึงรู้ว่าพระเราเป็นก็ไม่รู้แต่
อืมใช่ไหมคะ
เนี่ยฮะ
มันไม่ใช่แกะแล้วพระหักใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่หักคือองค์เนี้ย
มามีพลาสติกอยู่
อ่ะเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดู อันนี้โทรศัพท์ผมไปอยู่ที่ไม่จะไปอยู่ใกล้ๆเจ้ตลอดเลยโทรศัพท์ผม
แต่พอเลี่ยมแล้วสวยเนาะ
พอเลี่ยมแล้วสวย
เราจะต่อ
ให้เห็นก่อนว่าพระเนี่ยครับ
เลี่ยมแล้ว คิดว่าต่อ
อ่ะองค์แรกก่อนนะ ไอ้ตรงเนี้ยที่เห็นแหว่งๆเนี่ย คือบิ่นนะ เนี่ยคือข้างหลังนี้
ค่ะ
บนหัวเนี่ยบนหัวตรงนี้ คือแหว่งไปนะ
ค่ะ
อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สองข้างเนี่ยถูกขัดหมดเลย เขาเรียกว่าฝนขอบเนี่ย มีรอยถูหมดเลย เขาเรียกว่าฝนขอบ นี่เห็นรอยร้าวนี่ไหมฮะ นี่คือรอยร้าวอีกแต่ผมก็ไม่เป็นไรครับต่อตามพระเนี่ยแหละ นี่บิ่นตรงนี้บิ่นคือตรงนี้
อืม
ซึ่ง มันมีแต่แล้วดูด้านหน้านะเดี๋ยวหาว่าด้านหน้าไม่มีมีแถมให้ บิ่นตรงนี้ บิ่นตรงนี้ ยันหายไปตัวหนึ่ง นี่ คือมีแต่ข้อติแต่ถ้าไม่เป็นอะไรเลยองค์นี้200,000 กว่าบาท
อืม
อันนี้พูดตรงๆผมไม่โกหกแต่พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ถามว่าเช่าแล้วขายใคร ตอนนี้ไม่มีใครมีเดี๋ยวองค์นี้ด้วยไหมอาจจะถ่ายองค์นี้ด้วยไหมหรือว่าพอแล้ว พอแล้วนะ <laughs> องค์เนี้ยผมให้ราคาดีกว่าองค์นี้ องค์นี้70,000องค์นี้60,000
เก้าไหวแล้ว
ฮะ
องค์ละเก้า
ได้อยู่แล้วอันนี้ผมไม่กล้าเลยอันนี้ผมเกินนี้ผมไม่กล้าซ่าเลย ซ่าไปก็เอาไปเก็บอะไม่ได้ขายใครเราไม่ได้ขายใครตอนนี้
เหลือ
เดี๋ยวปล่อยองค์เดียวก็ได้
เป็นมอยสององค์15
15 8 กับ 7โอ้โหมันแพงอยู่อ่ะ14แล้วกันอ่ะไหน
หลายหลายคำแล้ว
ๆนะ14นะ14
ไม่ชอบ
อ่ะ เอาโอนหรือเงินสด
ไปห้านะคุณบอย
ไม่ไหว
นะ
ผมพูดตรงๆเลยนี่ มีผมมาซ่าอยู่คนเดียวนะชั่วโมงเนี้ย ทุกหย่อมย่านี่ ทุกหย่อมย่านี่ร้องกันเป็นลิงหมดแล้วถามใครบอกไม่มีใครซื้อแล้วพระ
แล้วก็ถ้า14ก็เหมือนว่า7เขาพูดอย่างเงี้ยอันนี้8
ถ้า 14 14ต้อง8กับ6องค์นี้จะดีกว่า
14
เพราะถ้าอันนี้โอ้โหนี่เย็นเลยนี่60,000นี่ซื้อ60,000เท่าทุนก็ขาย
ก็งั้นฝากไปขายค่ะ
อ่ะงั้น140,000เอาโอนเงินสดหรือ
ไม่เงินสดดีกว่า
เอาเงินสดอ่ะ จะหยิบเงินสดอันนี้2องค์นี้นะ
ค่ะคุณนอนแล้วลูกอมหลวงพ่อปานไม่สนใจหรอ
ดูไม่เป็น
จริงๆว่าสมัยเล็กๆป้าเลี่ยมหน้าค่ะให้ห้อยคนละ
ดูไม่เป็น ใน2องค์นี้อ่ะ
ครับครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยมาใหม่คุณบอย
ชุดนี้นี่มีหลายองค์เหรอชุดก่อนหน้านี้มีดูหมดยังผมดูหมดยังไหนเรามาดูทีเดียวเลย มา
ครับผม
ลองปั่นอันนั้นลอง
ครับผม
ขอบคุณนะครับแล้วเดี๋ยวลองดูเผื่อเจอหลวงพ่อกัน
คุณบอย ได้
สวยๆป้าลืมเอาไว้ในซอกตู้ซอกเก๊ะ
คุณบอยพวกพระพุทธบูชาเยอะอยู่นะ
เขา นั่งอยู่ฝั่ง
ฮะ
ได้ส่งมาแล้วกัน พระบูชา
ได้ครับ
ส่งมาก่อนดีกว่า
ส่งมาก่อน
เอาส่งมาแค่เดียวพอนะ
อันเดียวไม่ตอนแรก
พี่เล่นส่งผมมี3ช่องทางพี่ส่ง3ช่องทางผมโอ้ยมิจฉาชีพหรือใครวะเนี่ยเยอะจัง
ไม่กลัวเราก็กลัวมิด
ไม่ก็กลัวว่า
ทางนี้ก็กลัวมิตรผมก็กลัวเอารูปใครมาส่งกันแล้วมา3อันเลยส่ง3คนเลย
คุณบอยขอบคุณครับ
อันนี้มาขอบคุณนะครับพี่ครับสวัสดีครับ